วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ สร้างภาพจากฟองสบู่นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆ แบ่งกลุ่มกลุ่มละ 4-5 คนนะคะ 4-5 คนได้กลุ่มแล้ว
โอ้ย
ฟังก่อนค่ะอย่าเพิ่งเล่นกันลูก เรียบร้อยก่อน
เอา
น้องกิงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ให้เด็กๆแบ่งกลุ่มนะคะ เสร็จแล้วนั่งลงกลุ่มของตัวเองนะคะ 4-5 คนทั้งหมดยืน ขึ้นแล้วจับกลุ่มค่ะ จับกลุ่มค่ะ จับกลุ่ม เอาตัวใหญ่กับตัวเล็กอยู่ด้วยกันลูก ตัวใหญ่กับตัวเล็กอยู่ด้วยกันกลุ่มนี้นั่งลง ให้น้องตัวเล็กอยู่ด้วย มานี่กลุ่มน้องกรนั่งลง น้องเบส น้องเบสอยู่กลุ่มนี้ด้วยก็ได้ ทางนี้หน่อย มานี่ทางนี้หน่อยค่ะ น้องแก้มแก้มมานี่ลูกน้องแก้มกับน้องโบมาตรงนี้นั่งตรงนี้ลูก มาน้องโชค โชคนั่งกลุ่มนี้ก็ได้ครับนั่งลงค่ะกลุ่มนี้ได้แล้วนั่งลงค่ะ นั่งลง กลุ่มนี้นั่งลงไหนได้กี่คน3 คนเอง ตัวเล็กมานี่จ้ามานั่งอยู่กับพี่ลูกตัวเล็กนะคะเดี๋ยวเราจะทำกับพี่นะขยับมาค่ะ สองคนนี้มากลุ่มนี้มา กลุ่มนี้ ให้เพื่อนนั่งด้วยลูกให้เพื่อนนั่งด้วย เรียบร้อยหรือยังคะ ได้กลุ่มนี้มีกี่คน นะคะกลุ่มนี้กี่คน กลุ่มนี้กี่คนคะ กี่คน5 คนนะคะ5 คนกลุ่มนี้ล่ะกลุ่มนี้มีกี่คน4 คนกลุ่มนี้กี่คน4 คนทุกคนหันหน้ามาทางนี้ก่อนค่ะหน้าทางนี้ก่อน เดี๋ยวคุณครูจะสาธิตวิธีสร้างภาพจากลูกโป่งให้เด็กๆดูนะคะเด็กๆดูนะคะ วิธีการทำให้เด็กๆใช้หลอดนะคะ จุ่มไปที่สี ใดก็ได้นะคะสีเหลืองสีน้ำเงินหรือสี
แดง
สีอะไรก็ได้สักสีหนึ่ง เสร็จแล้วก็ให้เด็กๆเป่าไหนเด็กๆลองทำท่าเป่าดูสิ
นี่คน
เป่า เป่าออกไปแบบนี้นะคะ
ห้ามดูด
อย่าดูดเข้าไปนะลูก
มันจะตาย
อย่าดูดสีเข้าไป สีเป็นอันตรายนะคะเดี๋ยวครูจะทำให้ดูนะคะ จุ่มไปแล้วเด็กๆก็ เป่าลงไปที่กระดาษนะคะ ให้ตัวแทนเป่าสีเสร็จแล้วก็ให้เพื่อน ช่วยกันใช้กระดาษรองนะคะ เห็นไหมคะเกิดรูปแล้วนะคะเอาสีแดงอีกหน่อย
ว้า ว ไม่ว้าวไม่ว้าว ว้า ไม่ว้าวไม่ว้าวอะไร
คุณครูอยากได้สีใหม่คุณครูก็จะ เปลี่ยนหลอดนะคะคุณครูอยากได้สีเหลืองคุณครูก็เอาหลอดไปจุ่มที่สีเหลืองเสร็จแล้วก็เป่า
ว้าว ไม่ว้าวไม่ว้าว
นะคะ เอาสีเหลืองอีกสักนิดนึง
หาดีค่ะ
ไม่ออก นะคะสีเหลืองต่อไปคุณครูอยากได้สีน้ำเงิน
อ้วนค่ะ
ครูอยากได้สีน้ำเงินนะคะ
อ้วนค่ะ
สีน้ำเงินกระจายเลยไม่เป็นฟองนะคะเอาอีกไหม เอ๊ะสีน้ำเงินทำไมไม่เป็นฟองนะ
ยังเลย เข้าไป
คุณครูดูดเข้าไปเหรอ เอ๊ะฟองสบู่มัน ฟองไม่ค่อยดีเลยสีน้ำเงินเนี่ยเป็นอะไรนะสงสัยคุณครูต้องใส่
จมูก
สบู่เพิ่มอีกนะคะ สีน้ำเงินไม่เป็นไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวคุณครูจะเพิ่มฟองสบู่
ไหน ว้าว อุ้ยเป็นลูกเลย
จ้ะนั่งลงก่อนนั่งลงก่อน
ไม่
เดี๋ยวคุณครูจะให้
อุ้ยเป็นลูกคนเลย
เด็กๆคุณครูจะแจกสีให้แต่ละกลุ่ม
ลูกแมวลูก
น้องเบสนั่งลงก่อนครับ
ลูกแมว
เดี๋ยวคุณครูจะเอาสีให้เด็กๆนะคะแต่ละกลุ่มนะคะ พร้อมกับกระดาษ ฟังก่อนน้องเบสครับฟังก่อนลูกฟังก่อนจ้า
สีแดง
เดี๋ยวก่อนครับเงียบก่อน ให้เด็กๆเป่าทีละคนนะคะเป่าทีละคนนะ คนที่ไม่ได้เป่าก็ให้เอากระดาษไปรองลูกโป่งที่เพื่อนเป่านะคะเข้าใจหรือยังคะ